สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในวันนี้ในสุภาษิตบทที่ 26 ข้อ 20 ถึง 22 นะครับผมให้หัวข้อว่าซุบซิบนินทานะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเพราะขาดฟืนไฟก็ดับและที่ไหนไม่มีการซุบซิบนินทาการทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป็นเชื้อเพลิงและฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใดคนที่ชอบทะเลาะก็เป็นเหตุให้เกิดการวิวาทลุกลามฉันนั้นถ้อยคำของคนซุบซิบนินทาก็เหมือนชิ้นอาหารอร่อยมันลงไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงภาพสองภาพสำหรับคนที่ซุบซิบนินทาอันที่หนึ่งก็คือเหมือนเชื้อเพลิงครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงเหมือนฟืนเหมือนถ่านหินเหมือนน้ำมันนะครับนะฮะที่ลดเข้าไปในกองไฟที่กำลังลุกอยู่ คนบางคนมีความ รู้สึกโกรธอยู่แล้วเนี่ยนะครับ การนินทาก็ยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้นช่วยกระพือความโกรธจนกลายเป็นการทะเลาะวิวาทนะฮะวิธีการทะเลาะวิวาท ให้ถึงอกถึงใจก็คือคำนินทานี่แหละครับช่วยกระพือเข้าไปใส่แค่ข้างนั้นทีใส่ข้างนี้ทีนะครับเป็นเหมือนปตท.ลุกโชติช่วงชัชวาล มันเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ความโกรธนั้นลุกโชนต่อไปได้ นะครับดังนั้นเองการที่ไม่พูดไม่วิจารณ์นะฮะก็ทำให้เชื้อไฟนั้นก็มอดลงได้ วิธีของเราเองนะครับเราไปช่วยให้คนไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรอกครับส่วนของเราคืออย่าไปฟังนะครับเรียนรู้จากการที่ไม่ไปฟังนะฮะอย่าไปสนใจคำพูดของเขา นะฮะเมื่อพี่ๆของดาวิดว่าดาวิดเนี่ยนะครับแทนที่ดาวิดจะใส่ใจดาวิดหันไปคุยกับคนอื่นครับไม่ฟังสิ่งที่พี่ๆของเขาพูดซุบซิบนินทาว่าเขานะครับขอบคุณพระเจ้าที่ดาวิดเป็นแบบอย่างอย่างนั้นนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าการซุบซิบนั้นแยกเพื่อนออกจากกันในสุภาษิตบทที่16ข้อ28ดังนั้นเองเนี่ยนะครับมันเป็นเชื้อเพลิงที่น่ากลัวมาก สังคมในคริสตจักรก็ต้องระวังจุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานของเราในห้องเรียนของเราหรือในโรงพยาบาลอะไรก็ตามนะครับโรงงานทำงานด้วยกันหลายคนต้องมีเรื่องแบบนี้แต่เราเองต้องระมัดระวังตัวเองครับอย่าไปฟังสิ่งเหล่านี้ครับต้องเลือกที่จะไม่ฟังขณะเดียวกันเราเลือกที่จะไม่พูด ทำให้สิ่งเหล่านี้แย่ขึ้นด้วยนะครับอันที่สองครับ เป็นเหมือนอาหารชิ้นอร่อย ในข้อ22บอกว่าพูดถ้อยคำของผู้ซุบซิบนินทาเหมือนอาหารชิ้นอร่อย ข้อ22บอกว่าเหมือนอาหารชิ้นอร่อย ในสุภาษิตบท18ข้อ8เหมือนกับเปรียบเลยครับพระคัมภีร์ตอนนี้เหมือนกับบทที่18ข้อ8คำว่าอาหารชิ้นอร่อยหมายถึงอะไรครับนึกถึงอะไรครับผมนึกถึง สเต็กนะฮะที่ มีน้ำเกรวี่ราดนะครับแหมมันน่าทานเหลือเกินนะครับแล้วก็เราจะหยุดได้ยังไงถ้าเราหิวอยู่นะครับบางคนก็เหมือนกับไข่เจียวหมูสับอะไรนะครับกำลังหิวอยู่นั่นแหละครับดีนะบางคนเหมือนทุเรียนครับนะเพราะว่าทนไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้น้ำหนักขึ้นถ้าพี่น้องลองสังเกตนะครับผมน้ำหนักขึ้นเยอะนะครับประมาณ7กิโลนะเนื่องจากทุเรียนเนี่ยแหละครับ แล้วก็ลดยากมากนะครับพอเราอายุขนาดนี้แล้วลดยากมากคนที่เคยลดอาหารรู้ดีนะครับว่าการลดมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะครับนะยิ่งช่วงนี้นะครับเด็กๆอยู่ใกล้ตู้เย็นนะครับเดิน แต่ไปตู้เย็นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไปที่อื่นไม่ได้ในบ้าน เรียนไปก็ไปตู้เย็นเห็นเด็กหลายคนมาโบสถ์นะครับไม่เจอกันหลายๆเดือนโอ้โหอ้วนท้วนกันชั่วหน้าทีเดียว การเลิกนิสัยซุบซิบนินทาก็เป็นแบบเดียวกันครับมาเลิกยากเย็นแสนเข็ญแต่เราสามารถเลิกได้ครับด้วยพลังจากพระเจ้านี้ได้พูดถึงการซุบซิบนินทาว่าเป็นเหมือนเชื้อเพลิงครับมันทำอันตรายมันน่ากลัวมากขณะเดียวกันคนที่จะเลิกเนี่ยนะครับมันยากนิดหนึ่งเพราะมันเหมือนอาหารชิ้นอร่อยต้องตัดใจครับก้ำกลืนฝืนใจและอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเหลือและเมื่อเราไม่ซุบซิบนินทาเราก็จะกลายเป็นพรครับ แค่นิ่งไว้ก็ยังกลายเป็นพรได้มากมายพระเจ้าให้พรครับ